สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม London Stadium นะครับในเกม premierleague ระหว่างเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีและก็เป็นเชลซีนะครับที่บุกมาเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็เต็มไปด้วยโอ้โหอะไรมากมายเลยนะครับที่อยากพูดถึงวันนี้สำหรับตัวของเชลซี เชลซีมาในระบบเดิมเลยนะครับ สาม สอง สี่ หนึ่ง คือยังยังใช้รูปแบบการเล่นเหมือนเดิม แล้ววันนี้ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เชลซีนั้นแตกต่างออกไปจากในเกมอื่นๆนั่นก็คือการกลับมาของเอ่อตัวของเอนโซ ฟ r ร์นันเดส เมื่อเอนโซ ฟ r ร์นันเดสกลับมาครับทำให้คูคูเรย่าหุบเข้ามายืนตรงกลางคู่กับไกเซโด และตัวของเอนโซ ฟ r ร์นันเดสก็ขยับขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่กับตัวของโคพาเมอร์ซ้ายเป็นเจดอนซันโชนะครับขวาเป็นตัวของมาดูเอเก้หน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสัน สามเซนเตอร์วันนี้ก็เป็นตัวของ เอ่ออาดาราบิโอโยนะครับโฟฟาน่าแล้วก็ตัวของโควิล พอเล่นแบบนี้ไปแนวรับของเชลซีที่ผมรู้สึกว่าในเกมที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ารั่วมากแค่ไหนนะครับโอ้โหยืนกัน คือสเปะสปะมากในเกมรับของเชลซีวันนี้ดีมากครับวันนี้เล่นได้มีสติมากเล่นได้ดีมากนะครับสำหรับทั้งสามคนนะไม่ว่าจะเป็นตัวของอาดาราบิโอโยตัวของโฟฟาน่าและก็ตัวของโควิลยังทำหน้าที่ได้ดีไกเซโดจับคู่กับคูคูเรย่าผมว่าตัวของคูคูเรย่าพอขุบเข้ามาอยู่ข้างใน หน้าที่เขามีเริ่ม เริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวของเอนโซ ฟ ร์นันเดสต้องการให้เขาเล่นอะไรทำอะไรบ้างนั่นก็คือการวุ่นวายทำตัวปั่นป่วนมากนะครับนี่คือสิ่งที่ดีของคูคูเรย่าเลยและเขาเป็นคนหนึ่งที่ผมว่าด้วยความที่เขาเป็นนักเตะเป็นฟูลแบ็กอะในการเติมเกมขึ้นไปเขามีความเร็วด้วยนะครับมีความเร็วมีความเอ่อสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในจุดที่ควรจะแย่งบอลได้ทำตัวเกะกะได้นะครับแล้วก็สกัดบอลได้นี่คือข้อดีของคูคูเรย่าพอขุบเข้ามาอยู่ข้างใน และพอเอนโซ ฟ ร์นันเดสขยับขึ้นไปครับมันทำให้คูคูเรย่าจากเดิมนะครับครั้งที่แล้วเนี่ย เขาอ่ะจะต้องวิ่งจากเนี่ยจากซ้ายนะครับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของเอ่อเอนโซ ฟ ร์นันเดสก็คือเหมือนกับมิดฟิลด์ตัวรุกเลย ในเกมที่ผ่านมานะครับมันก็เลยทำให้เชลซีดู ดูแล้วมันไม่ไหลลื่นเหมือนกับในวันนี้ แล้วก็ต้องชื่นชมตัวของแจ็คสันด้วยวันนี้ กลับมาเป็นแจ็คสันที่เราควรจะรู้จักได้แล้วนะครับแล้วก็เล่นด้วยความมั่นใจจริงๆเล่นด้วยโอ้โห passion ทุกอย่างความมั่นใจคือไอ้จังหวะประตูแรกก็เริ่มมาจากเขาเหมือนกันนะครับที่ ตั้งบอลจากลูกลูกฟาวอะครับลูก แล้วก็เตะไปนะครับเล่นเล่นกันสั้นๆสองคนนะครับแล้วก็ไปเลยนะครับเป็นเจดอนซันโชนะครับที่แปะให้แล้วก็ไปเลย ลากเข้าไปแล้วเห็นแล้วนะครับว่าตรงกลางเนี่ยตรงกลางในกรอบเขตโทษเนี่ยไม่ได้มีใครขึ้นมาเติมจังหวะได้ทันนะครับตัวของแจ็คสันเลยตัดสินใจที่จะยิงลอดขาเลโอล่าเข้าไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ยอดเยี่ยมจริงนะผมว่ามันมันเป็นความมั่นใจจริงแล้วลูกที่สองอ่ะยิงก็ยากนะแล้วก็ยิงด้วยหลังเท้าด้วยนะครับลูกที่แทงทะลุเข้ามานะครับในในจังหวะที่ตัดบอลได้ตรงกลางสนามผมว่าวันนี้แจ็คสันเขามั่นใจมากแล้วผมรู้สึกว่าสภาพร่างกายของแจ็คสันก็ดีด้วยกลับมามีความเร็วจัดจ้านเหมือนกับแจ็คสันที่เราเห็นกันไอเกมที่แล้วอ่ะผมว่าแจ็คสันยังไม่ได้เร็วเท่ากับเกมนี้นะผมว่าสภาพร่างกายของของแจ็คสันอ่ะวันนี้ผมว่าดีผมว่าดีแล้วมันทำให้ฟอร์มการเล่นเขาก็เริ่มกลับมาเป็นแจ็คสันที่เรารู้จักอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยของเชลซีนั่นก็คือเจดอนซันโชครับ หลังจากที่เกมที่แล้วนั้นลงมาเล่นครึ่งหนึ่งนะครับแทนเนโต้ไปครึ่งหนึ่งนะครับพอเกมนี้ได้ลงมาเต็มเกมโอ้โห เจดอนซันโชที่เรารู้จักคนเดิมกลับมาอีกแล้วครับในสมัยกับที่เล่นให้กับดอร์ทมุนด์ก็จะเล่นประมาณนี้ เล่นประมาณนี้เลยนะไอ้จังหวะที่เขาดึงบอลแล้วคึงบอลไว้แบบฟึบฟึบอ่ะขนาดเราเป็นคนดูอ่ะเรายังหลงทางเลย ภาษาอะไรนะกับนักเตะเวสต์แฮมวันนี้ครับที่ที่พอโดนจังหวะโยกของของเจดอนซันโชแล้วจะไปตามอะไรทันครับขนาดเราเป็นคนดูอ่ะเรายังรู้สึกว่าเราถูกเจดอนซันโชจังหวะที่โยกแบบนั้นนะหลอกเราได้เลย ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับเจดอนซันโชการกลับมาแล้วโอ้โหผมว่าฟอร์ม ไม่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 รู้เหมือนกันว่าทำไมวันที่เขาอยู่กับแมนยูถึงถึงไม่สามารถที่จะเล่นได้แบบนี้มันก็อาจจะเป็นในในเรื่องของจิตใจจริงๆนะผมว่าพอสภาวะแวดล้อมจิตใจต่างๆอ่ะพอมันมันไม่ได้กดดันเขามันทำให้เขารู้สึกสะดวกสบายหรือแม้กระทั่งสบายอกสบายใจการเล่นก็เป็นแบบนี้เลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะต้องต้องต้องชมมาเลสกาด้วยเขาเขารู้ดีครับว่าตัวของเจดอนซันโชมีประเด็นอะไรนั่นก็คือเรื่องของการมาซ้อมสายอะไรว่ากันไปครับ ข่าวที่จะเอ่อตัวของมาเลสกาให้สัมภาษณ์ไปก็คือเจดอนซันโชจะมาก่อนคนอื่นเสมอ นี่แหละครับ นี่แหละครับผู้จัดการทีมที่ดีหนุนหลังนักเตะแบบนี้มันมันเลยทำให้ฟอร์มการเล่นของเจดอนซันโชก็อย่างที่เราเห็น นั่นแหละครับยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับตัวของแอนโซมาเลสกา เอ่ออีกเรื่องหลายๆเรื่องวันนี้นะครับพอหลังจากที่นำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ผมรู้สึกว่าเกมของของเชลซีก็ดู drop ลงไปเหมือนกัน หนึ่ง ผมผมอยากจะพูดถึงในเรื่องของการเก็บบอลของเชลซีมานานแล้วเอ่อเราเข้าใจดีนะครับเวลาที่เชลซีนั้นเล่นเกมรุกต้องการเกมที่เร็วมีปีกที่เร็วอยู่แล้วมีกองหน้าที่เร็วอยู่แล้วจะมานั่งครองบอลเล่นช้าไปเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะไม่เข้าในจังหวะของตัวเอนโซมาเลสกาแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่นำออกไปแบบนี้ ผมอยากให้เชลซีนั้นมีการเก็บบอล ไอ้จังหวะจะเล่นเร็วในการทำเกมรุกก็เล่นไปเถอะครับ แต่เวลาที่เนี่ยขึ้นนำไปแล้วปิดเกมยังไงในการเก็บบอลไว้กับตัว เล่นเก็บบอลไว้ค่อยๆเก็บบอลแล้วรอให้กับเวสต์แฮมเนี่ยลงมาโถมแล้วค่อยปิดเกมก็ได้ ควรจะมีบ้างนะครับ ควรจะมีบ้าง ไม่ควรจะมีแค่เกียร์เดียวในการที่จะทำเกมรุกเข้าไป เวลาทำแบบนี้เขาเสียบอล เมื่อไหร่ก็ตามที่เชลซีเสียบอลนะครับ มันจะเปิดโอกาสให้กับเวสต์แฮมตั้งเกมมาเหมือนกัน เพราะหลังจากที่ออกนำไปสองประตูต่อศูนย์แล้วอ่ะ ตัวของเวสต์แฮมก็เริ่มตั้งเกมได้เหมือนกัน ยังดีนะครับที่ไม่สามารถเจาะแนวรับของเชลซีได้ในวันนี้ เพราะถ้าไล่มาหนึ่งประตูต่อสองเกมมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับสำหรับเชลซีวันนี้นะ อย่าลืมนะครับว่าตัวเองนั้นมีหลังแค่สามคนเท่านั้นเองเวลาที่ทำเกมขึ้นไป โอกาสที่โดนสวนกลับมาแล้วโดยเฉพาะคูดุสวันนี้ของเวสต์แฮมอ่ะเขามีความเร็ว พอมีความเร็วเนี่ยในในกรอบเขตโทษอ่ะวันนี้ตัวของเอ่อโรเบเตกีนะครับผมว่าน่าเห็นใจน่าเห็นใจเหมือนกัน เพราะว่าอยากใช้เจอร์รอดโบเว่นเนี่ยลงมาใช้ความเร็วกับคูดุส ตัวของแอนโตนิโออาจจะไม่ได้เร็วเท่ากับโบเว่นเวลาที่เข้าไปในกรอบเขตโทษก็อาจจะต้องใช้ตัวของคูดุสเนี่ยกระชากไปแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางในกรอบเขตโทษแล้วก็ tap in เข้าไป ผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่ตัวของโรเปเตกีอยากได้ แต่พอเล่นไปยิ่งเล่นยิ่งหงุดหงิดอ่ะผมผมเข้าใจเลยนะไอ้ไอ้ประตูแรกที่เวสต์แฮมเสียให้กับเชลซีอ่ะ คือสมาธิของนักเตะของเวสต์แฮมไม่เหลือเลยครับ ไม่เหลือจริงๆ ไม่เหลือเลยคือยืนเหม่อๆแล้ว คือขนาดแจ็คสันนะครับจับบอลแล้วเขี่ยเล่นแล้วนะยังยังไม่เข้าที่เลยยังบางคนยังไม่ได้มองเลยว่าเกมมันเริ่มไปแล้วอ่ะ ดังนั้นมันเลยเราเห็นจังหวะตัวของเจดอนซานโชแปะให้กับแจ็คสันแล้ววิ่งหลุดไปอ่ะ นั่นแหละครับผมผมว่านะไอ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 ช่วงแรกอ่ะที่ยังไม่เปลี่ยนเอาซูเซกลงมาประมาณสักสักครึ่งชั่วโมงหลังจากที่โดนนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์น่ะ ผมรู้สึกว่าทีมเนี้ยยังคง คือคือถ้าเรา ถ้าเราดูเฉยๆแล้วเราไม่ได้บอกว่าผู้จัดการทีมตอนนี้เป็นใครเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่าเป็นน้ำมอยคุมอยู่นะ ยังรู้สึกว่าเป็นเดวิดมอยคุมทีมอยู่เลยดูช้าๆดูซึมๆดูยังไม่ได้กระตือรือร้นเหมือนเหมือนในยุคของเอ่อเดวิดมอยเลยครับ และนักเตะหลายๆคนในทีมอ่ะก็อยู่ในยุคนั้นด้วยผมว่า ผมว่ามันยังมีมันมันก็ยังมีอะไรแบบนั้นน่ะหลงเหลือมาอยู่ณปัจจุบันเหมือนกันนะครับไอ้ภาวะที่มันดูซึมๆมันดูไม่ได้กระกระปรี้กระเป๋าในการเล่นอ่ะดูไม่ตื่นตัว ผมว่ามีส่วนเหมือนกันนะครับสำหรับสำหรับเรื่องนี้ก็น่าเห็นใจโรเปเตกีเหมือนกันคือคือแกออกมา มากระตุ้นตลอดอยู่ข้างสนามตลอดตะโกนตลอดอ่ะ คือถ้าใครได้ดูอยู่เราจะได้ยินเสียงเขาตะโกนตลอดเลยนะครับ ก็น่าเห็นใจ น่าเห็นใจจริงๆนะ คือพยายามจะเข้ามาเปลี่ยนแล้วล่ะ พยายามเข้ามาเปลี่ยนเวสต์แฮมให้มันเป็นเวสต์แฮมในยุคยุคใหม่อ่ะ แต่ว่าด้วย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 สภาวะที่นักเตะผมว่าหลายๆคนน่ะยัง คือคือมันยังไม่ได้ไปในทางเดียวกันนะครับ ยังไม่ไปในทางเดียวกันที่โรเบเตกีนั้นอยากได้ ก็ต้องปรับตัวต่อไป แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใช้ไปกี่เกมนะครับสำหรับเวสต์แฮมว่าถ้าปรับจะปรับได้ในตามที่โรเบเตกีต้องการมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องไปติดตามกันนะครับสำหรับในส่วนของเวสต์แฮม ส่วนเชลซีประตูที่สามเป็นโคพาเมอร์ครับ จังหวะนี้สวย แล้วก็หนึ่งในนั้นนั่นก็คือตัวของแจ็คสัน เล่นร่วมกับโคพาเมอร์ได้ดี วิ่งอ้อมหลังไปให้บอลแบบเนี่ยผมอยากเห็นเชลซีเล่นแบบนี้มานานแล้วนะครับ แล้ววันนี้เขาทำได้แล้ว แล้วก็มีจังหวะที่แปะบอลขึ้นหลัง แล้วก็พยายามจะเบิ้ลไปข้างหน้า นี่คือจังหวะการซ้อมของเอนโซมาเลสกาในในเรื่องของแท็กติกเขาเลยนะ นั่นแหละครับ พอพอได้ประตูที่สามมา ผมว่าเกมมันเล่นง่ายแล้ว แล้วเกมมันรู้สึกว่าเกมมันขาดเหมือนกันสำหรับตัวผมนะ ผมมองว่าวันนี้เชลซีเกมมันขาดไปแล้วนะครับ แล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ เปลี่ยนเอาแจ็คสันกับโคพาเมอร์ออก อันเนี้ยผมขอพูดถึงตัวของมาเลสกานิดหนึ่งคือ คือ คือตอนนี้แจ็คสันอ่ะผมว่าเขาควรจะอยู่ในสนาม โคพาเมอร์เองก็ควรจะอยู่ เพราะอะไรครับหนึ่งคือโคพาเมอร์เนี่ยเขายังไม่ได้ทำประตู สองตัวของเอ่อแจ็คสันผมว่าเขากำลังมาหนึ่งกำลังมั่นใจสองคือฟอร์มเขากำลังดี ฟอร์มฟอร์มกำลังดีกำลังมั่นใจ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเปลี่ยนเขาออก นึกออกไหมคือคือผมไม่เข้าใจว่าเปลี่ยนเขาออกไปทำไม คือผมว่าสองคนเนี้ยยังคงอยู่ในทีม และตำแหน่งอื่นเนี่ยไปว่ากันไป ผมว่าซานโชเนี่ยพักได้ เพราะว่าเขาเป็นปีกหรือแม้กระทั่งตัวของ มาดูเอเก้ผมว่ามาดูเอเก้วันนี้ก็น่าเห็นใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ผมว่ามันมีหลายจังหวะที่ไปทับลายกับตัวของแจ็คสันด้วยนะครับ ในจังหวะที่หลุดเข้าไปแล้วมีการมันมันทับตำแหน่งกัน มี คือนักเตะหลายๆคนอ่ะตอนคือเขากำลังเล่นดีๆอยู่เนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมแกถึงเปลี่ยนออกไป คือแม้กระทั่งตัวของแจ็คสันเองอ่ะถึง คือคือก็งงเหมือนกัน ก็พยายามปรบมือให้แบบแฟนๆ แล้วก็ พูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เดินออกมานอกสนาม โคพาเมอร์เหมือนกันครับ คือหน้าเหวอมากในการที่ ฮะ ตัวเขาเหรอ ตัวเขาใช่ไหมที่ออก คือ คือผมไม่ได้มอง คือผมไม่ได้มองว่าสองคนนี้ต้อง ต้องเป็นตัวหลัก ต้องเป็นแกนหลัก ต้องเล่นตลอด แต่ผมแค่รู้สึกว่าจังหวะโมเมนตัมพวกเขากำลังมา ตัวของโคพาเมอร์ก็ทำประตูได้อยู่ แล้วฟอร์มกำลังมาเหมือนกัน เหมือนกับตัวของแจ็คสันที่กำลังลุ้นแฮตทริกอยู่อะวันนี้ผมผมกำลังลุ้นว่าเขาจะยิงแฮตทริกไหม ตัวของแจ็คสันอะ ปรากฏว่าถูกถอดออกไปครับ นั่นน่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวผมก็ไม่ค่อยผม คือผมจะอธิบายไงดี ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของมาเลสกาคิดอะไรอยู่ในการที่เอาทั้งแจ็คสันแล้วก็โคพาเมอร์ออกไปในใน <coughs> ขออภัยครับ ในจังหวะที่โมเมนตัมของเขาอะกำลังมา ในจังหวะที่การเล่นเขากำลังดีๆอยู่ เขากำลัง enjoy ไปกับเกมอยู่ครับ เนี่ยผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมตัวของมาเลสกาถึงตัดสินใจในแบบนั้นไปนะฮะอันนั้นไปว่ากันนะผมว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีจะมีเอฟเฟกต์หลังจากนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับจะมีผลกระทบกับตัวทั้งตัวของแจ็คสันเองหรือแม้กระทั่งโคพาเมอร์เองอันนั้นเป็นเรื่องของหลังเกมไปผมว่ามาเลสกาคงมีคำอธิบายให้กับทั้งตัวของโคพาเมอร์แล้วก็แจ็คสัน กลับมาว่ากันต่อในเรื่องของเจดอนซานโชวันนี้เล่นดีจริงๆอย่างที่ผมบอกไปเหมือนคนละคนเลยแล้วก็กลับไปเป็นคนเดิมคนดีที่เหมือนสมัยตอนที่เขาเริ่มเล่นให้กับดอร์ทมุนด์แล้วก็โด่งดังขึ้นมาสไตล์ประมาณนี้เลยครับคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับโฉบไปโฉบมาแบบ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับดังนั้นผมมองว่าเชลซีจะน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากนี้ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่าถ้าตัวของเอนโซ มาเรสกาหลอมทีมเนี้ยเข้าด้วยกันได้เมื่อไหร่เชลซีน่ากลัวมากครับ น่ากลัวจริงๆเพราะว่าเขาเป็นทีมที่เล่นเร็วเล่นเร็วแล้วอาศัยอยู่ไม่กี่จังหวะแล้วก็จะ tap in เข้าประตูไปนี่คือความน่ากลัวของเชลซีในยุคของมาเรสกาแต่นั่นแต่นั่นต้องเข้าจังหวะของพวกเขาจริงๆและเนี่ยมันเริ่มต้นแล้วครับ มันเริ่มต้นแล้วอาศัยจังหวะไม่กี่ไม่กี่จังหวะ สองสาม จังหวะได้ประตูแบบนี้แหละครับ แบบนี้แหละที่เอนโซ มาเรสกาต้องการให้เชลซีเป็น นะครับแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวผมว่าในแต่ละเกมอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะปรับขึ้นไปอีกวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าตัวของมาเรสกาปรับเกมรับให้ดีขึ้น ส่วนเรื่องอื่นอ่ะผมว่าในนัดต่อๆไปเราก็คงเราคงได้เห็นเชลซีเป็น อีกเรื่องนึงที่อยากพูดถึงเชลซีนั่นก็คือตัวของมูดิกครับ พอเห็นผมเห็นซานโชเล่นแบบเนี้ย และขวาเนี่ยเป็นมาดุยเก้ คนที่เป็นสำรองแล้วก็เอ่อ คนที่เป็นตัวเลือกต่อไปอ่ะของ ของเอนโซ มาเลสกาผมว่าเป็นเนโต้ และที่สำคัญนะครับเนโต้เล่นได้ทั้งซ้ายและขวา อยากเปลี่ยนเอาตัวของมาดูเอเก้ออกก็เปลี่ยนเอาเนโต้ลงไปนะครับเปลี่ยนอยากเปลี่ยนปีกซ้ายอย่างเจดอนซันโชออกไปก็เอาเนโต้ลงไป โอกาสจะมาถึงมูดิกเนี่ยเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอกาสของมูดิกจะมาเมื่อไหร่หรือหลังจากนี้เราจะได้เห็นมูดิกมากน้อยแค่ไหนนะครับผมว่าผมว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วหลังจากที่ตัวของเจดอนซันโชเข้าสู่ทีมและเล่นได้ดีแบบเนี้ย โอกาสของมูดิกน่าจะน้อยลงไปอีกอะแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มูดิกได้โอกาสลงสนามและถ้าเขายังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดี ผมว่าหายยาวเหมือนกันสำหรับตัวของมูดิกแล้วก็โอ้โหเพอๆเนี่ยช่วงมกรามูดิกอาจจะต้อง อาจจะต้องย้ายทีมอะย้ายอาจจะเป็นในเรื่องของการยืมตัวออกไปด้วยซ้ำนะเพราะว่าถ้ายังอยู่โอกาสได้เล่นผมว่าน้อยน้อยน้อยมากจริงๆนะครับยิ่งเฉพาะในฝั่งซ้ายตอนเนี้ย มีทั้งตัวของเนโต้และก็ตัวของเจดอนซานโชแต่ถ้าเราจะเอาให้เป็น backup กันนะครับฝั่งขวาเนี่ยผมว่าก็คงเป็นของมาดูเอเก้และคนที่ไป backup ได้นั่นก็คือตัวของเนโต้ซ้ายก็คงเป็นเจดอนซานโช backup ก็คงเป็นมูดิกอย่างนี้ผมว่าก็ยังคงมีมีโอกาสมีโอกาสเป็นแบบนั้นอยู่ที่ตัวของมูดิกยังคงอยู่ในทีมเชลซีต่อไปเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ผมมองว่าวันนี้เชลซีเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับเชลซีเริ่มเป็นแบบที่เอนโซมาเลสกาต้องการให้เชลซีเป็นในเรื่องของเกมรุก ในส่วนอื่นผมว่าเดี๋ยวไปว่ากันไปนะครับในเรื่องของเกมรับปรับให้เห็นแล้วจากเกมที่แล้วโอ้โหไม่ได้จริงๆเกมนี้ปรับให้เห็นแล้วนะครับพวกเขาเล่นดีขึ้นนะผมว่าวันนี้เชลซีเล่นดีขึ้นจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้อีกเชลซีจะเก่งไปกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้เชลซีจะเป็นยังไงภายใต้ตัวของเอนโซมาเลสกาจะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะครับช่องผมไม่พลาดแน่นอนนะครับกับตัวของเชลซีเองแล้วก็เวสต์แฮมด้วยเอาใจช่วยเวสต์แฮมกันเยอะๆนะครับสำหรับแฟนๆนะส่วนเชลซี วันนี้เล่นได้ดีนะครับลุ้นแฮตทริกของแจ็คสันแต่ก็นั่นแหละครับก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของคู่นี้ที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ